สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจมารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ ด่วนสื่อญี่ปุ่นตีข่าว สุภโชค ซบนาโกย่าแกมปัส เจ้าบุญทุ่มญี่ปุ่น สถานีต่อไปสุภโชค สื่อยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นขึ้นหน้าหนึ่ง สุภโชคสารชาติ เตรียมย้ายไปที่นาโกย่าแกมปัส ทีมตอนกลางของประเทศญี่ปุ่น ในรายงานระบุว่าหลังจากสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรหล่นตกชั้นไปเล่นในระดับเจลีกสองฤดูกาลหน้า ส่งผลให้ทีมจำเป็นต้องทยอยปล่อยตัวผู้เล่นแกนหลักออกจากทีมจำนวนหลายคน โดยหนึ่งในนั้นคือสุภโชคสารชาติมิดฟิลด์จากประเทศไทย ถึงแม้จะเป็นกุญแจสำคัญของทีมก็ตาม เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายหลังจากทีมต้องไปเล่นในลีกรองของญี่ปุ่น ทางสื่อญี่ปุ่นระบุชัดเจนว่าสุภโชคเตรียมที่จะย้ายไปยังนาโกย่าแกมปัส ซึ่งเป็นการเดินทางจากแดนเหนือของประเทศญี่ปุ่นสู่ภูมิภาคตอนกลางในขณะเดียวกัน ทิวาพลสังขพันธ์ที่เข้าร่วมกับสโมสรแห่งนี้นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมกันกับชนาธิปสงกสิน และอยู่เคียงข้างกับสุภโชคมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันได้ประกาศอำลาทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรเป็นที่เรียบร้อย หลังจากทิซังทิวาพลสังขพันธ์ล่ามส่วนตัวสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยโพสต์ประกาศอย่างเป็นทางการปิดฉาก แปด ปีอำลาสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโร ล่าสุดถูกพูดถึงอย่างมากในหมู่แฟนบอลญี่ปุ่นถึงสถานการณ์ของแนวรุกทีมชาติไทยสุภโชคสารชาติ ว่าในตอนนี้ที่ญี่ปุ่นสุภโชคย้ายออกจากสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรแล้ว โดยแฟนบอลญี่ปุ่นต่างมองว่าสุภโชคไม่ได้อยู่กับทีมซัปโปโรในฤดูกาลหน้าและที่สั่งแยกทางซัปโปโรยิ่งเป็นการตอกย้ำการออกจากทีมของสุภโชค ข่าวต่อมาเอกนิษฐ์กับความท้าทายครั้งใหญ่ที่เซเรโซโอซาก้า สื่อญี่ปุ่นรายงานเอกนิษฐ์ปัญญากองกลางทีมชาติไทยออกจากอุระวะเรดเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากหมดระยะเวลาการโอนยืมตัวจากเมืองทองยูไนเต็ดในดิวิชั่นหนึ่งของไทย หลังจากออกจากอุระวะเอกนิษฐ์ย้ายจากเมืองทองไปยัง บี จี ปทุมยูไนเต็ดด้วยสัญญาถาวร แต่อย่างไรก็ตามเอกนิษฐ์ปัญญาจะกลายเป็นตัวแทนนักเตะจากประเทศไทย ย้ายสู่สโมสรเซเรโซโอซาก้าทีมชั้นนำของญี่ปุ่นในลีกสูงสุดทันทีฤดูกาล สองพันยี่สิ สิบห้า รายละเอียดของการเจรจารวมถึงค่าธรรมเนียมการโอนยังไม่มีการเปิดเผยในเวลานี้ ซึ่งนั่นถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ครั้งสำคัญของเอกนิษฐ์ปัญญาบนเวทีลีกสูงสุดของญี่ปุ่น ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ